ไม่ร้อยไม่เป็นไร แต่ใต้คลิปต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็เลยนำความรู้ดีๆ เทคนิค ที่บางคนอาจจะไม่ได้มองเอ่อถึงเรื่องรายละเอียดตรงนี้นะอะไรเท่าไหร่ก็คือต้องไม่ทำเหมือนกัน แต่ทำสักห้าคนสิบคนก็พอประมาณนี้ครับก็ทยอยทำไป แต่ที่จุดเน้นที่เราต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือใต้คลิปเราครับ สังเกตไหม ซึ่งผมเป็นคนเป็นนักวิชาการเนาะผมก็เลยมีความสุขในเรื่องของการ ท้าทายการทดสอบว่าเราทำแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะมือใหม่หรือท่านที่ทำมานานแล้ว จะประสบปัญหาหรือเจอปัญหาเหมือนที่ผมเจอครับ ผมก็ทำมาเกือบปีแล้วครับ ปัญหา ส่วนที่ เอ ไอ แจ้งว่าให้คุณมีเพื่อนอยู่สิบ ยี่สิบ สามสิบ ให้ไปตอบอย่างเงี้ยผมพยายามรีบไปตอบตอบตลอดตอบให้ครบนะ ก็ไม่ไม่อะไรเท่าไหร่ครับไม่อะไรเท่าไหร่ก็คือต้องไม่ทำเหมือนกันแต่ทำสักห้าคนสิบคนก็พอประมาณนี้ครับก็ทยอยทำไป แต่ที่จุดเน้นที่เราต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือใต้คลิปเราครับ ครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันอังคารก็มีความสุขนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาทบทวนกับ เอ ไอ ก็ส่งมาเยอะมาก ตอบไปตอบมาถูกปิดกั้นเลยประมาณนี้ครับครั้งนั้นเราตอบเยอะไปเนาะก็ตอบสักห้าคนสิบคนก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเยอะขนาดขนาดเหมือนที่ผมเคยทำเยอะอันนี้สบายนี่ตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งท่านต้องทำตัวนี้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำได้ตลอดเวลา ซึ่งผมทดสอบมาหมดนะครับ ทั้งหน้าฟีดก็โอเคนะทั้งใต้กระดิ่งไอ้ทั้งที่กระดิ่งแล้วก็ใต้ใต้คลิปรวมถึงทั้งที่ เอ ไอ แจ้งใต้คลิป ทั้งหน้าฟีดหน้าเพจ เนาะแล้วก็ทั้งที่ เอ ไอ แจ้งมาให้คุณไปตอบด้วยนะที่แดชบอร์ดช่วยการบ้านนะครับอ่า หลายท่านกูรูหลายคนก็แนะนำว่าให้รีบไปตอบตรงนี้นะโอ้ยผมก็รีบไปตอบมากันเยอะมากก็ทำทุกอย่างทำทั่วไปทำไปเรื่อยๆประมาณนี้บางครั้งอาจทำให้เราเสียเวลา พยายามไปตอบที่ เอ ไอ แจ้งมาครับว่าคุณมีเพื่อนอยู่สามสิบ ห้าสิบให้ไปตอบอะไรประมาณนี้แจ้งมาที่กระดิ่งกับแจ้งมาที่แดชบอร์ดนี่คืออัน ซึ่งจะลำบากกับท่านที่มีเพื่อนมาทักทายเยอะเนาะอาจจะต้องตอบเยอะหน่อยแต่เพื่อนแต่หลายท่านที่คอมเมนต์ไม่เยอะยอดวิวไม่เยอะคนก็ทักไม่แจ้งว่าแจ้งมาว่าคุณมีเพื่อนรอตอบอยู่มีทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับที่ ที่ทำสม่ำเสมอแล้วก็ทำแทบทุกอย่างครับ เนี่ยหลายท่านกูรูหลายคนก็แนะนำว่าให้รีบไปตอบตรงนี้นะโอ้ยผมก็รีบไปตอบมากันเยอะมากแจ้งว่าแจ้งมาว่าคุณมีเพื่อนรอตอบอยู่มีทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับที่ ที่ทำสม่ำเสมอแล้วก็ทำแทบทุกอย่างครับ นะครับทำเยอะเกิน ก็อาจจะ ถูกปิดกั้นถูกอะไรถูกเตือนถูกอะไรได้ แต่ทยอยตอบแต่ที่สำคัญที่ผมมองว่า รู้สึกว่าซึ่งผมทดสอบมาหมดนะครับ ทั้งหน้าฟีดก็โอเคนะทั้งใต้กระดิ่งไอ้ทั้งที่กระดิ่งแล้วก็ใต้ใต้คลิปรวมถึงทั้งที่ เอ ไอ แจ้ง เอ ไอ ก็ส่งมาเยอะมากตอบไปตอบมาถูกปิดกั้นเลยประมาณนี้ครับครั้งนั้นเราตอบเยอะไปเนาะก็ตอบสักห้าคนสิบคนก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเยอะขนาดขนาดเหมือนที่ผมเคยทำท่านเน้นไปทำที่กระดิ่ง นะครับเห็นพี่กระดิ่งการมีส่วนร่วมจะเพิ่มขึ้นเยอะแต่หากท่านต้องการเพิ่มเรื่องการเข้าถึงนะท่านไปตอบใต้คลิปเลยครับของพิมพ์ ทักหมดทุกช่องทาง ทั้งกระดิ่งทั้งอะไรอะไรก็คือต้องไม่ทำเหมือนกันแต่ทำสักห้าคนสิบคนก็พอประมาณนี้ครับก็ทยอยทำไปแต่ที่จุดเน้นที่เราต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือใต้คลิปเราครับ เอ ไอ ก็ส่งมาเยอะมากตอบไปตอบมาถูกปิดกั้นเลยประมาณนี้ครับครั้งนั้นเราตอบเยอะไปเนาะก็ตอบสักห้าคนสิบคนก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเยอะขนาดขนาดเหมือนที่ผมเคยทำคือทำทุกช่องทางเลยดีแต่ทำโดยพอประมาณแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมและเน้นก็คือใต้คลิปครับ หากท่านต้องการการเพิ่มการมีส่วนร่วมแต่ละจุดมันเป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วให้ทำทุกจุดนั่นแหละครับแต่ว่าจุดอื่นๆก็ทำบ้างประปรายแต่จุดใต้คลิป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเน้นที่ผมอยากแนะนำทุกท่านว่าโอเคสุดก็คือใต้คลิปครับ ใต้คลิปของเราเองนั่นแหละที่เราทำคลิปทุกวันนะครับท่านต้องไปทำยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการตอบเพื่อนๆ นะครับรู้สึกว่าการเข้าถึงเพิ่มขึ้นดี เอ ไอ ชอบที่สุดคือการตอบใต้คลิปของเราเองนะครับ การตอบแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ตัวนี้จะดีมาก เอ ไอ ก็ส่งมาเยอะมากตอบไปตอบมาถูกปิดกั้นเลยประมาณนี้ครับครั้งนั้นเราตอบเยอะไปเนาะก็ตอบสักห้าคนสิบคนก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเยอะขนาดขนาดเหมือนที่ผมเคยทำคือทำทุกช่องทางเลยดีแต่ทำโดยพอประมาณแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมและเน้นก็คือใต้คลิปครับ หากท่านต้องการการเพิ่มการมีส่วนร่วมว่าโอเคสุดก็คือใต้คลิปครับ ใต้คลิปของเราเองนั่นแหละที่เราทำคลิปทุกวันนะครับท่านต้องไปทำยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการตอบเพื่อนๆ ท่านเน้นไปทำที่กระดิ่ง นะครับเห็นที่กระดิ่งการมีส่วนร่วมจะเพิ่มขึ้นเยอะแต่หากท่านต้องการเพิ่มเรื่องการเข้าถึงนะท่านไปตอบใต้คลิปเลยครับ ซึ่งซึ่งก็ทุกท่านนะครับแต่ไม่รู้ว่าที่เราทำตรงนี้ท่านเคยอะไรอะไรก็คือต้องไม่ทำเหมือนกันแต่ทำสักห้าคนสิบคนก็พอประมาณนี้ครับก็ทยอยทำไปแต่ที่จุดเน้นที่เราต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือใต้คลิปเราครับขนาดแบบนี้ก็ทุกท่านคงเจอมาแล้วก็คงทำเหมือนกันผมก็ ทำเยอะมากทำทุกช่องทาง แต่สิ่งที่ได้ ก็ยังเหมือนเดิม W ก็ทำทุกอย่างทำทั่วไปทำไปเรื่อยๆประมาณนี้บางครั้งอาจทำให้เราเสียเวลาเนี่ยหลายท่านกูรูหลายคนก็แนะนำว่าให้รีบไปตอบตรงนี้นะโอ้ยผมก็รีบไปตอบมากันเยอะมากแต่ละจุดมันเป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วให้ทำทุกจุดนั่นแหละครับแต่ว่าจุดอื่นๆก็ทำบ้างประปรายแต่จุดใต้คลิป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเน้นที่ผมอยากแนะนำทุกท่านว่าโอเคสุดก็คือใต้คลิปครับ ใต้คลิปของเราเองนั่นแหละที่เราทำคลิปทุกวันนะครับท่านต้องไปทำยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการตอบเพื่อนๆก็ทำทุกอย่างทำทั่วไปทำไปเรื่อยๆประมาณนี้บางครั้งอาจทำให้เราเสียเวลาเนี่ยหลายท่านกูรูหลายคนก็แนะนำว่าให้รีบไปตอบตรงนี้นะโอ้ยผมก็รีบไปตอบมากันเยอะมาก ท่านเน้นไปทำที่กระดิ่ง นะครับเห็นที่กระดิ่งการมีส่วนร่วมจะเพิ่มขึ้นเยอะแต่หากท่านต้องการเพิ่มเรื่องการเข้าถึงนะท่านไปตอบใต้คลิปเลยครับ ครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันอังคารก็มีความสุขนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาทบทวนกับ คือทำทุกช่องทางเลยดี แต่ทำโดยพอประมาณ แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมและเน้นก็คือใต้คลิปครับ หากท่านต้องการการเพิ่มการมีส่วนร่วมอะไรเท่าไหร่ก็คือต้องไม่ทำเหมือนกัน แต่ทำสักห้าคนสิบคนก็พอประมาณนี้ครับ ก็ทยอยทำไป แต่ที่จุดเน้นที่เราต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือใต้คลิปเราครับ ส่วนที่ เอ ไอ แจ้งว่าให้คุณมีเพื่อนอยู่สิบ ยี่สิบ สามสิบ ให้ไปตอบอย่างเงี้ยผมพยายามรีบไปตอบตอบตลอดตอบให้ครบนะ ก็ไม่ไม่อะไรเท่าไหร่ครับแต่ละจุดมันเป็นยังไง แต่โดยรวมแล้วให้ทำทุกจุดนั่นแหละครับ แต่ว่าจุดอื่นๆก็ทำบ้างประปราย แต่จุดใต้คลิป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเน้นที่ผมอยากแนะนำทุกท่าน ทุกเวลาที่คิดได้ท่านต้องทำตรงนี้ก่อนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นมีเวลาเหลือท่านไปทำที่กระดิ่งที่หน้าฟีดหรือไปทำที่ เอ ไอ แจ้ง รับรองเลยว่าการหลายท่านกูรูหลายคนก็แนะนำว่าให้รีบไปตอบตรงนี้นะโอ้โหผมก็รีบไปตอบมากันเยอะมากอ่าของผมก็คือยอดวิวน้อยเนาะ คนชมก็น้อย แต่เพื่อนเยอะนะครับ เพื่อนเป็นหมื่น แต่ว่าทำไมยอดวิวหลักสิบหลักร้อยตะมุตะมิ ท่านเน้นไปทำที่กระดิ่ง นะครับ เห็นที่กระดิ่งการมีส่วนร่วมจะเพิ่มขึ้นเยอะ แต่หากท่านต้องการเพิ่มเรื่องการเข้าถึงนะท่านไปตอบใต้คลิปเลยครับ ทุกเวลาที่คิดได้ท่านต้องทำตรงนี้ก่อนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นมีเวลาเหลือท่านไปทำที่กระดิ่งที่หน้าฟีดหรือไปทำที่ เอ ไอ แจ้ง รับรองเลยว่าการ เอ ไอ ก็ส่งมาเยอะมาก ตอบไปตอบมาถูกปิดกั้นเลยประมาณนี้ครับ ครั้งนั้นเราตอบเยอะไปเนาะ ก็ตอบสักห้าคนสิบคนก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเยอะขนาดขนาดเหมือนที่ผมเคยทำนะครับ รู้สึกว่าการเข้าถึงเพิ่มขึ้นดี เอ ไอ ชอบที่สุดคือการตอบใต้คลิปของเราเองครับ การตอบแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ตัวนี้จะดีมาก แล้วก็นำมาฝากวันนี้ครับผม โชคดีทุกคน สวัสดีครับ ลักษณะแบบนี้ก็ทุกท่านคงเจอมาแล้วก็คงทำเหมือนกัน ผมก็ ทำเยอะมาก ทำทุกช่องทาง แต่สิ่งที่ได้ ก็ยังเหมือนเดิมจะบิวผมทำมาแล้วสุด work เดี๋ยวผมคงต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ เพราะที่ผ่านมาผมพยายามไปตอบที่ เอ ไอ แจ้งมานะว่าคุณมีเพื่อนกี่คนกี่คนให้มาตอบคำถามที่กระดิ่งหรืออะไรแจ้งว่าแจ้งมาว่าคุณมีเพื่อนรอตอบอยู่ มีทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับที่ ที่ทำสม่ำเสมอแล้วก็ทำแทบทุกอย่างครับ ใต้คลิปนี้ใช้ได้มากดีมากเลยผมทดสอบมาแล้วครับ โอเคเลย แล้วก็นำมาฝากวันนี้ครับผมโชคดีทุกคนสวัสดีครับ สังเกตไหม ซึ่งผมเป็นคนเป็นนักวิชาการเนาะผมก็เลยมีความสุขในเรื่องของการ ท้าทายการทดสอบว่าเราทำแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับลักษณะแบบนี้ก็ทุกท่านคงเจอมาแล้วก็คงทำเหมือนกัน ผมก็ ทำเยอะมากทำทุกช่องทาง แต่สิ่งที่ได้ ก็ยังเหมือนเดิมจะบิวซึ่งซึ่งก็ทุกท่านนะครับแต่ไม่รู้ว่าที่เราทำตรงนี้ท่านเคย พยายามไปตอบที่ เอ ไอ แจ้งมาครับว่าคุณมีเพื่อนอยู่ สามสิบ ห้าสิบ ให้ไปตอบอะไรประมาณนี้แจ้งมาที่กระดิ่งกับแจ้งมาที่แดชบอร์ดนี่คืออันแล้วก็นำมาฝากวันนี้ครับผมโชคดีทุกคนสวัสดีครับ เอ ไอ ก็ส่งมาเยอะมาก ตอบไปตอบมาถูกปิดกั้นอะไรประมาณนี้ครับครั้งมันเราตอบเยอะไปเนาะก็ตอบสักห้าคนสิบคนก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเยอะขนาดขนาดเหมือนที่ผมเคยทำกระหน่ำ summer sale บางครั้งทำเยอะเกินก็ถูกเตือน ถูกปิดกั้นอะไรต่างๆ แต่ผมมองแล้วว่าในสี่ทางเนี้ย ทางที่ดีที่ไม่ร้อยไม่เป็นไร แต่ใต้คลิปต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็เลยนำความรู้ดีๆ เทคนิค นะที่บางคนอาจจะไม่ได้มองเอ่อถึงเรื่องรายละเอียดตรงนี้นะอะไรเท่าไหร่ก็คือต้องไม่ทำเหมือนกัน แต่ทำสักห้าคนสิบคนก็พอประมาณนี้ครับก็ทยอยทำไป แต่ที่จุดเน้นที่เราต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือใต้คลิปเราครับมันก็ถึงดีมากครับการเข้าถึงดี ผมนี่รู้สึกว่าเพราะผมก็มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงผมน้อยครับขนาดผมไลฟ์สด